อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆแฟนเพจทุกๆท่าน เสร็จจากภารกิจเตะฟุตบอล ก็มาพบกันในไลฟ์สด พระเครื่องสังวานอีกเช่นเคย วันนี้ไลฟ์สดปกติหรือเปล่าไปดูกันโอ้เสียงแหบแห้งหมดแล้วเพื่อนๆวันนี้ ไปดูกันครับว่า วันนี้ผมจะมีพระเครื่องอะไรมาให้เพื่อนๆดูกัน อืม สมเด็จหลังตาแผ่นดินนี่ต้องบอกว่าเป็น Amazing จริงๆนะ พระเครื่องที่นะ ราคาก้าวกระโดดแล้วมีโต๊ะงานประกวดพระเครื่อง อย่างเป็นทางการ อันนี้ต้องบอกว่า เป็นแบบอย่างครับของพระเครื่องที่ถูกตีเก๊ นะ โอ้ถูกตีเก๊มากว่า กี่สิบปีอะ ถูกตีเก๊มากว่านะ ตลอดเวลาครับ จากเก้าสิบห้าถึงตอนนี้ก็เจ็ดสิบปี
ใช่
แต่ว่าครับสมัยก่อนเขาไม่ได้ตีเก๊กันหรอก
อืม
นี่ คือตอนเนี้ย เรื่องพระเรื่องราวของพระสมเด็จ นะครับ จากที่ผมได้ นะฮะพระสมเด็จเนี่ยพระผงเนี่ยมาเยอะแยะมากมายเลย ผมจับใจความได้อย่างหนึ่งอ๋อ ทำไมวิชาการด้านพระเครื่องเนี่ย เกี่ยวกับพระผงของสายวัดระฆังเนี่ย มันถึงไม่สมบูรณ์แบบ เพราะว่านะในบันทึก ตอนที่สมเด็จโตท่านสร้างพระ ตอนที่หลวงปู่คำ วัดอมรินทร์ได้บันทึกตอนที่สมเด็จโตท่านสร้างพระเครื่องนั้นเนี่ย บันทึกนั้นไม่มีการเห็น นะแต่ก่อนหนังสือพระเนี่ยคนทำหนังสือเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้เห็นบันทึกนั้น คนที่กำบันทึกนั้นไว้ ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาเผยแพร่ยังไง จะเอาไปออกทีวีทีวีก็ไม่ได้ออกกันง่ายๆ จะเอาไปออกรายการวิทยุ รายการวิทยุก็ไม่ได้ออกกันง่ายๆ จะทำหนังสือเองทำได้เลยครับ ติดต่อลงพิมพ์รวบรวมข้อมูล แต่ณปัจจุบันเนี่ย เรามี เฟซบุ๊ก เรามีโทรศัพท์มือถือ ที่สามารถจะถ่ายรูป เอกสารเหล่านั้นแล้วก็โพสต์ลงมาได้ นี่นะ แล้ว การที่บอกว่าสมเด็จบางขุนพรหมอ่ะ มีสิบสามพิมพ์เนี่ย มาจากไหน เออ การที่บอกว่าสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย มีสิบสามพิมพ์เนี่ยเราไปเอาข้อมูลมาจากไหน อ๋อ เราไปเอาข้อมูลนะ จากตอนที่เปิดกุบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อย แล้วเจอพระ พิมพ์อะไร อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมบ้าง แต่ข้อมูลตอนเปิดกุเจดีย์บางขุนพรหมเนี่ยปี สองพันห้าร้อย นะ ไม่ใช่ตอนที่สมเด็จโตสร้างพระ เราก็เลยไปทึกทักเอาว่า ไปแยกพิมพ์ ตามพิมพ์ที่มีอยู่ในเจดีย์ ผมก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่า แล้วพระที่สมเด็จโตสร้างแล้วท่านไม่ได้ใส่เจดีย์บางขุนพรหมอ่ะ ไม่ถูกตีเก๊เหรอครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งเมื่อเราได้เจอข้อมูลของหลวงปู่คำวัดอมรินทร์ ที่บันทึกหลวงปู่คำก็คือพระเกจิที่ถ่ายรูปคู่กับสมเด็จโตอ่ะ บอกว่าพระสมเด็จของสมเด็จโตมีหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์ เราต้องเชื่อตามหลักฐานที่เราเจอใหม่ไหม แล้วพิสูจน์แล้วว่าหลักฐานนั้นมันเป็นหลักฐานที่เป็นหลักฐานจริงๆ เหมือนประวัติศาสตร์ต่างๆเวลาเจอศิลาจารึก
ใช่
นะเจอใบบันทึกลานเงินลานทองเนี่ย เราต้องกลับมา สู่หลักฐานใหม่ซึ่งเป็นหลักฐานในอดีตที่เราค้นพบกันไหม สมเด็จโตสร้างพระขุนแผนไหมผมเชื่อว่าสมเด็จโตสร้างแน่นอน เพราะอะไรครับ สมัยก่อนเราดันไปตีว่าสมเด็จ หลวงปู่นาค
อืม
ปีเก้าห้าเป็นพระเก๊ไง
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้ว นะ ลูกศิษย์ต้องสร้างล้อพิมพ์อาจารย์ อย่างเราเห็นนะปู่เอี่ยมวัดหงส์สร้างพระ ล้อพิมพ์อาจารย์เปิงวัดชินเห็นไหมครับ แล้วที่แน่ๆเนี่ย วัดระฆังมีพิมพ์อะไรบ้างเนี่ยถ้าถามผมนะ ผมให้ยึด สมเด็จอินโดจีนปีสองสี่แปดห้าเพราะอะไร เพราะตอนนั้นเขาไม่ได้แกะพิมพ์พระ เขาเอาพระสมเด็จที่มีอยู่ ในวัดระฆังตอนนั้นมาทอด
อ๋อ
เห็นไหมครับอินโดจีนเนี่ย ไม่ได้แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่เลย ที่พิมพ์อ่ะไม่สวยเนี่ยคือเขาเอาสมเด็จสวยๆที่อยู่ใน วัดระฆังอ่ะมาทอด ฉะนั้นแล้ว สำหรับผมอะ เนื้อ เนื้อใช่ ลักษณะขององค์พระเป็นงานของช่างแกะ แม่พิมพ์คนเดียวกับแกะที่พิมพ์แพงๆโอเคนั่นก็คือพระสมเด็จโตแท้แล้ว แต่มายุคหนึ่ง นะ เอาสมเด็จแปดห้า บางพิมพ์ไปขายไปบางขุนพรหม นะในบางคนเจอพิมพ์ที่ไม่ตรง กับที่เล่นกันอยู่ก็ตีว่าสมเด็จแปดห้าเป็นพระเก๊ ความสับสนจึงเกิด แต่ตอนนี้ หลักฐานทุกอย่างเนี่ยแม้กระทั่งคนที่รับมาจากวัด นะคนที่เขาเข้ามาคอมเมนต์เขาบอกเล่าเรื่องราวทำให้คนที่จะหาพระแขวนคอมั่นใจแล้วว่า พระสมเด็จ วัดระฆังที่สร้างก่อนปีสองสี่แปดห้า ที่สร้างก่อนปีสองพันห้าร้อย ไม่ใช่พระเก๊เป็นพระแท้และมีเยอะ ก็จะไปเกิดปัญหาอีก แล้วสมเด็จ หลังปีสองพันห้าร้อยที่ขายกันแพงๆอ่ะ จะลดคุณค่าไหม อย่าไปคิดเช่นนั้น ให้คนบริโภคเป็นคนตัดสิน นะครับอ่ะโอเค เราได้เห็น นะครับ มิติใหม่ของวงการพระก็คือเฮ้ย สมเด็จตาแผ่นดินเนี่ย ถูกปิดทุกเว็บไซต์ สนามพระทุกสนามเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ไม่มีใครบอกว่าเก๊ เล่นแท้พร้อมเปิดราคานะครับ เคยมีหมอดูท่านหนึ่งบอกว่าบันทึกของหลวงปู่คำวัดอมรินทร์มีการแก้ไข ว่าให้มีพิมพ์เยอะขึ้นแน่นอนครับเอาง่ายๆเรามานึกถึงหลวงปู่บุญสร้างพระดีกว่า ไม่ต้องสมเด็จโตนะ ปู่บุญสร้างพระมีกี่พิมพ์ เรามานึกถึงปู่สุขดีกว่าว่าปู่สุขสร้างพระมีกี่พิมพ์ เรามานึกถึงง่ายๆแค่นี้ นะ พ่อกวยสร้างพระเนี่ยมีกี่พิมพ์ นะแต่คนที่มาบอกว่ามีพิมพ์สิบสามพิมพ์เนี่ย เขาใช้หลักฐานอะไรยืนยันมันเป็นไปไม่ได้ นี่แล้วเห็นไหมครับว่าเนี่ยเลี่ยม แบบนี้นี่เลี่ยมมาหลายสิบปี ทำไมคนสมัยก่อน ถึงเลี่ยมสมเด็จ ตาแผ่นดินแขวนคอ อันนี้คือตัวชี้วัดเลยครับว่าสมัยก่อนเขาแขวนสมเด็จสองสี่เก้าห้าหลังตาแผ่นดินกัน ตะกั่วถ้ำชา ไม่อย่างเงี้ย พระที่เนื้อเดียวกันกับที่ขายองค์หลายหลายล้านนะ ความเก่าเท่ากัน เนื้อเดียวกันเนี่ย เราจะตีเป็นพระเก๊ได้ไหม แล้วพระผงสำนักอื่นที่ไม่ใช่สายสมเด็จอะมีเนื้อเหมือนกันไหม ไม่ว่าจะเป็นปู่สุข ปู่บุญใช่ไหมครับ พ่อหม่นคลองสิบสอง เนื้อเดียวกันไหมกับพระสายสมเด็จโตก็คนละเนื้อ ฉะนั้นถ้าเราไปเจอพระเนื้อเดียวกันมวลสารเดียวกันความเก่าเดียวกัน การขึ้นรูปแขนหน้าขาฐานพระเนี่ยเป็นช่างคนเดียวกันแต่พิมพ์ไม่ได้ตรงกับที่เซียนเขาขายกันอยู่จะตีเป็นพระเก๊ได้ไหมเอาแค่นี้ดีกว่า เนี่ยตอบผมคำเดียวครับว่า ถ้าเราไปเจอสมเด็จที่เนื้อมวลสารเดียวกันเนื้อเดียวกันความเก่าเท่ากัน เชิงช่างในการแกะพิมพ์เป็นเชิงช่างคนเดียวกันตีเก๊ได้ไหม เอาสมเด็จเก้าห้าพิมพ์อื่นมาบ้าง แสดงไม่ค่อยได้ดูไลฟ์ผมอ่ะจัดให้ไม่เป็นไร เพื่อนๆดูอันนี้ เนื้อเดียวกันไหม เนี่ยกี่พิมพ์มาครับ ปกโพ เกศทะลุซุ้ม ฐานสำเภา กองกองแบบนี้หายพี่หน่อยดิอันที่มีโค้งๆที่พ่อกลวยถอดพิมพ์ไป เนื้อเดียวกันไหม เนื้อเดียวกัน มวลสารเดียวกัน นะ ฉะนั้นอันนี้คือเราต้องศึกษาจากพระที่เรารู้ปีก่อน ว่าเนี่ยเก้าห้าแน่ๆเนี่ย เนื้อมวลสารเขาเหมือนกันไหม ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไร เนี่ย เนื้อเดียวกัน ถ้าเราส่องเก้าห้าจนชินตาเออเนี่ย เก้าห้าปู่นาค ชินตาละเข้าใจละ ว่านี่คือเก้าห้า เก้าห้าปู่นาคมีหลากหลายพิมพ์ แต่ไม่ว่าจะพิมพ์ไหน ก็เนื้อเดียวกันไง อ่ะโอเค ผมเริ่มถ้าเราศึกษาเริ่มจากพระที่รู้ปีก่อน อันนี้รู้ปี วันนี้เก้าห้าแน่ เพื่อตรวจสอบว่าเก้าห้าหลังตาแผ่นดินกับอันนี้เนื้อเดียวกัน หยิบสมเด็จชุดสอนมาให้พี่หน่อยข้างในห้อง อ่ะเราศึกษาจากพระที่เรารู้ปีก่อนเหมือนเรารู้ว่าคนอายุสามสิบเป็นอย่างหน้าตาเป็นยังไงอ่ะความแก่เป็นยังไงอ่ะเราถึงจะรู้ว่า คนแปดสิบอ่ะมันจะต้องแก่กว่านี้ เนี่ยมีหลากหลายพิมพ์ แต่เนื้อเดียวกันหมดแล้วครับ แล้วพ่อกวยอ่ะเอาพระหลวงปู่นาคไปถอดทำพระแทบทั้งหมดคราวนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าโอเค ตรวจสอบกันแล้วว่าเก้าห้าเนื้อแบบนี้ เราไปดู อีกรุ่นหนึ่งที่รู้ปีแน่ๆ คือแปดห้า เราส่องแปดห้า เออเฮ้ย แปดห้าเนี่ยคนละพิมพ์ ก็เนื้อเดียวกัน เห็นไหม ของที่ทำพร้อมกันน่ะ คุณจะใส่ ชามกลมชามเหลี่ยม มัดใส่ถุงพลาสติก ข้างในมันก็ต้องเป็นแกงรสชาติเดียวกันเนื้อเดียวกัน อย่างนี้ปีอะไรเก้าห้า ชัดเจนเก้าห้าก็เหมือนเก้าห้า แปดห้าก็เหมือนแปดห้า คือคุณต้องมีของดูเยอะๆแปดห้า ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไร เห็นปะก็เนื้อเดียวกัน นะ ให้คุณจะซื้อสมเด็จอินโดจีนอ่ะเนี่ยพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เนื้อเดียวกันหมดวางปุ๊บรู้เลยว่าพระ เนื้อเดียวกัน ผมให้คุณเล่นพระจากสิ่งที่ตาคุณเห็นได้ ไม่ใช่ได้พระมาก็คอยแต่จะไปถามเขาเขาบอกว่าใช่ก็ได้เขาบอกไม่ใช่ก็งงประเด็นคือพระสององค์เหมือนกันเก๊ทั้งคู่อยู่ในมือเซียนองค์ละสิบล้านอยู่ในมือเราบอกเก๊ งงกันตายไหมครับ หรือพระแท้ทั้งคู่เหมือนของเขาอะแหละ นะครับของเขาสิบล้านของเราบอก พิมพ์ไม่ใช่ซื้อวัดสักสามหมื่นแล้วพออยู่มือเขาก็ขายหลายล้าน แล้วทำไมตัวเราเองดูถึง ไม่รู้ว่าใช่หรือว่าไม่ใช่ อันนี้คือเรื่องราวของแปดห้า แปดห้า เก้าห้า ถ้าจะเป็นวัดระฆังแท้ๆได้ แน่นอน ต้องเก่ากว่าแปดห้า ปัจจุบันปัญหาคือพระชุดนี้ นะปัจจุบันคือพระชุดนี้ พระชุดนี้ ถูกนำไปเล่นเป็น สมเด็จ ที่แพง ถามอันนี้แท้ไหมอันนี้แท้ เนื้อสูตร สมเด็จไหมใช่ อ่ะพี่วิบูลย์สุดยอดแบบเนี้ยคือพระที่แตก กรุจากบาท พระศรีอริยะเมตไตรหรือว่าหลวงพ่อโตวัดอิน คุณจำลักษณะพิมพ์ทรงนะแขนโค้งๆหูเนี่ย ซึ่งแบบเนี้ย ตอนเนี้ยมีการนำมานะครับเล่นกันเป็นพระสมเด็จที่ทันสมเด็จโต ผมไม่ได้บอกว่าไม่ทัน เก่ากว่าแปดห้าครับ เนี่ยคุณดูดิอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูอ่ะ สององค์นี้เนื้อเดียวกัน เนื้อเดียวกันแต่คนละวัด นี่วัดขาวพญาออกหลวงพ่อขาววัดพญาออก นะ พ่อแก่นจันทร์วัดช่องลมเพราะอะไรให้หลวงพ่อวัดไร่กิ่งหลวงพ่อบ้านแหลมก็เนื้อนี้เพราะเป็นพระที่ทำที่โรงงานในเวลาเดียวกัน นะฮะ พี่ลองคิดดิว่าสมเด็จวัดสตือสร้างยุคไหนก็สมเด็จโตสร้าง แต่เพียงแต่ว่าวัดสตือแท้ๆก็คือพระสมเด็จโตเขาก็ไปขายเป็นพระสมเด็จโตหมด ก็เปิดช่องว่างให้พระเก๊ เอามายัดเข้าในประวัติของพระ กุวัดสตือ คือง่ายๆผมมีสมเด็จเก๊องค์หนึ่งเนี่ย เนี่ยผมถือสมเด็จเก๊มาองค์หนึ่งอะไรก็ไม่รู้อะผมบอกเอ้ยยกตัวอย่าง เอ้ยเนี่ย บอกเฮ้ยนี่ไม่ไม่เก่าไม่ใช่ พระสมเด็จโตหรอก เอ้ยเนี่ยวัดสตือรู้หรือเปล่า ถึงไม่เหมือนพระ วัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศชโยแต่จริงๆอ่ะพระที่แตกจากกุวัดสตือก็ไปขายมันเป็นพระสมเด็จนั่นแหละครับ ก็คือพระสมเด็จโตที่ท่านทำมาเนื้อเดียวกัน นั่นแหละเขาก็ไปขายเป็นนะครับ พระสมเด็จโตกันหมดแล้ว ก็เหลือแต่ของเก๊ที่จะเอาเข้ามายัดประวัตินี้มันก็เหมือนรถโตโยต้าครับ ถูกไหมฮะคุณจะไปจอดในโชว์รูมนครถมนครศรีธรรมราชโคราชพัทลุง เป็นโตโยต้าไหม แต่สุดท้ายปุ๊บโตโยต้าที่ไปเจอก็ไปขายเป็นโตโยต้าหมดแล้ว สุดท้ายก็ไปเอานะ พระเก๊ขึ้นบอกเอ้ยเนี่ยเป็นของโตโยต้าโชว์รูมนี้ คือคุณต้องดูกายภาพทุกอย่างเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงอ่ะเคก็มีแท้ก็มีไอ้เขียวดำแดงอ่ะ แต่จริงๆแล้วครับกายภาพโดยรวมมันสำคัญที่สุด อย่างเงี้ยปีอะไรเพื่อนๆ อ่ะอย่างเงี้ยตอบผมหน่อยปีอะไร ถ้าใครตอบผมได้ คือสิ่งที่ผมพูดมาวันนี้คุณเข้าใจแล้ว แปดห้าไปหยิบแปดห้าย้อนกลับมาดูดิใช่ไหม ก็ต้องใช่ ก็ต้องใช่ และอันเนี้ยปีอะไร เออและอันเนี้ยพิมพ์อะไร ปีอะไรเก้าห้า จริงเหรออ่ะ ไปหยิบเก้าห้ามาวางเทียบกัน มันก็ต้องใช่ ง่ายๆ นะครับ เนื้อเดียวกับตาโล่คือเก้าห้า เห็นไหมครับไม่ไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อน ผมจึงถามเสมอไงว่า เนื้อเดียวกัน ความเก่าเดียวกัน พิมพ์ต่างเราตีเป็นพระเกได้ไหม มันคือหลักการเดียวกับช่วยสังคโลก หลักการเดียวกับการเล่นถ้วยกระเบื้องถ้วยชามของเก่ามีพิมพ์ไหม แต่เรารู้ได้ว่าเนี่ยเป็นถาดสมัยอยุธยา เรารู้ได้ไงว่าเนี่ยเป็นถ้วยเบญจรงค์มันมีพิมพ์ไหม มันไม่มี แต่สิ่งที่นักเล่นของเก่าเขาเล่นกันได้คือถูกป่ะ เนื้อความเก่า สี ที่ใช้กันในยุคนั้น ถูกป่ะแล้วพระเครื่องเนี่ยไอ้ตำราการดูพิมพ์เนี่ยมันมาจากไหน ทุกอย่างบนโลกใบนี้ รถคลาสสิกอะ ไฟเลี้ยวหายแท้ไหม รถคลาสสิกเปลี่ยนยางมาใส่ยางมิชลินรุ่นใหม่รถคันนั้นยังเป็นรถคลาสสิกรถเก่าแท้อยู่ไหม แค่นั้นเองนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยบาทวัดอินเนี่ย ตอนนี้ถูกนำมาเล่นเป็นพระสมเด็จกันก็ถูกต้องแต่ผมบอกครับว่าบาทวัดอินน่ะ เนื้อจับไม่ได้แบบว่าลึกไปถึงวัดระฆังครับบางขุนพรหม อ่ะแล้วพระสมเด็จในบาทวัดอินมาจากไหน ก็อยู่ในบาทก็พระ หลวงพ่อโตวัดอินสร้างเสร็จอ่ะปู่ภูก็ต้องเอาพระไปใส่ไว้ ถ้าพระสมเด็จโตทำไว้ไม่พอท่านจะต้องทำเพิ่มไหม แค่นั้นเองนี่ก็เป็นพระแท้ที่มีความเก่ากว่าอ่ะง่ายๆก็เก่ากว่าปีหนึ่งสี่เอา เห็นไหมเก่ากว่าปราสาท ศูนย์หกอ่ะ ฉะนั้นถ้าเก่ากว่าหนึ่งสี่เก่ากว่าศูนย์หก จะเป็นพระแท้ปะล่ะ ก็เป็นพระแท้ ครับถ้าโดนสวดนะ คือจริงๆอ่ะผมบอกครับว่าเราดูได้ อะไรเมคไม่เมค เนี่ย เจอร้อยปีแบบนี้จะตีกันเก๋ไหมล่ะ
อืม
เนี่ยถ้าเจอสมเด็จร้อยปี ที่ แก่น้ำมัน
ครับ อืม
แล้วพระเนี่ย ถูกเก็บ ถูกป่ะ
ถูกเลย
อ่าถูกเก็บ อยู่ในหลังคาโบสถ์เนี่ย
อืม
จะดูกันได้ไหมแต่คือแน่ๆต้องเข้าใจว่าแบบเนี้ย ไม่ใช่พระเก๊ เมื่อไม่ใช่พระเก๊มันเหมือนคุณไปเจอเพื่อนคุณอะทำไมตอนนี้เพื่อนคุณ ดำ
ครับ
แกร่ง หน้าตาไม่มีราศีก็ทำสวนทำนาโดนแดด ยังเป็นเพื่อนคุณไหม
อืม
เอาเพื่อนคุณกลับมานั่งห้องแอร์ ใช้ครีมบำรุงผิวไว้จะดิ้งดีๆเพื่อนคุณกลับมาผิวขาวสวยผ่องใสยังเป็นเพื่อนคุณคนเดิมไหม มันเป็นความเข้าใจที่มันต้องมัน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 ต้องเข้าใจ นะครับ